มาดูเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันหน่อย อันวาอิบราฮิมเนี่ยนะครับชักจะ หลายคนบอกว่านี่เริ่มจะล้ำเส้นแล้วหรือเปล่า เพราะว่าสื่อของมาเลเซียนะครับที่ชื่อว่ามาเลมาเลมามาเลเมลนะครับมาเลเมลสื่อออนไลน์มาเลเซีย รายงานระหว่างที่อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย กล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างเยือนโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย บอกว่า พร้อมทำหน้าที่คนกลางในการช่วยประสานแก้ปัญหาขัดแย้งระหว่างรัฐบาลไทยและขบวนการแบ่งแยกดินแดน บี อาร์ เอ็น และแสดงความมั่นใจอย่าง เต็มที่ต่อการแก้ปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยที่มีมาอย่างยาวนานซึ่งเป็นปัญหาภายในของไทย และจากการได้พูดคุยกับผู้นำรัฐบาลไทยก็ได้เห็นความจริงใจในการต้องการที่จะยุติความตึงเครียดโดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงจากทั้งสองฝ่าย คำให้สัมภาษณ์ของนายกมาเลเซียสร้างความแปลกใจต่อเจ้าหน้าที่ความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย เนื่องจากเห็นว่าปัจจุบันมาเลเซียเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือ Facilitator ในการประสานการพูดคุยระหว่างตัวแทนรัฐบาลและตัวแทนจาก บี อาร์ เอ็น อยู่แล้ว แต่บทบาทของมาเลเซียไม่ใช่ทำหน้าที่คนกลาง นะครับ คือเป็นผู้อำนวยความสะดวกพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือโอเคให้สถานที่นะเออสองฝ่ายนี้จะไปคุยกันที่ไหนดีนะจะมาคุยในเมืองไทยไอ้พวกแกนนำ บี อาร์ เอ็น ก็กลัวโดนจับอ่านะจะไปคุยในป่าฐานที่มั่นของ บี อาร์ เอ็น เราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่าไปคุยกับมาเลเซียมาเลเซียเอามาคุยที่บ้านผม เดี๋ยวผมเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟ นี่คือผู้อำนวยความสะดวก แต่วันนี้ อันวาอิบราฮิมกำลังยกระดับตัวเองมาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย หลังจากที่ได้หน้าไปจากกรณีไทยกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียน นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนะ อันวาถูกวิจารณ์เยอะ ว่า เริ่มชักเริ่มแบบติดใจแล้วเหรอ ติดใจในการทำหน้าที่คนกลางนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่า ความพยายามในการเข้ามามีบทบาทในระดับที่สูงขึ้นของผู้นำมาเลเซียอันนี้ต้องจับตามอง เพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภายในของไทยครับเราไม่ได้มีปัญหากับประเทศใดประเทศหนึ่งแต่กระบวนการ บี อาร์ เอ็น คือเป็นกระบวนการที่ทำผิดกฎหมายไทย คือเป็นกระบวนการก่อการร้าย ไม่ใช่กระบวนการที่เห็นต่าง ไม่ใช่ผู้เห็นต่าง นะครับ เราเนี่ยเห็นต่างกันนะคนดูแนวหน้ายังมีความเห็นต่างกันได้แต่เราไม่ทำผิดกฎหมาย แต่ บี อาร์ เอ็น คือขบวนการก่อการร้ายวางระเบิดนะไอ้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้คุณจะใช้คำว่าความรุนแรงของทั้งสองฝ่ายไม่ได้ ความรุนแรงมันเริ่มมาจากฝ่ายที่ต้องการแยกดินแดนไปจากประเทศไทยคือกระบวนการ บี อาร์ เอ็น วางระเบิดยิงเจ้าหน้าที่ยิงพลเรือน นะ คือถ้า มาเลเซียหรืออันวาอิบราฮิมอยากจะช่วยแก้ไขปัญหาความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มันสงบ อย่างที่พยายามจะแสดงออกจริง คุณในฐานะที่พูดภาษาเดียวกับพวกขบวนการ บี อาร์ เอ็น เนี่ยนะ คุณต้องปรามมันบอกเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าจะคุยกับเขามึงต้องเลิกวางระเบิด จะคุยกับเขามึงต้องเลิกไปยิงคน เจ้าหน้าที่ยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทั้งคนพุทธคนมุสลิมมึงต้องเลิก เดี๋ยวผมช่วยคุยให้ก็ได้แต่คุณไม่เลิกผมก็ไม่คุย ไม่ใช่ไปบอกว่าเป็นความรุนแรงจากทั้งสองฝ่าย นะฮะ ความรุนแรงมันมาจากฝ่าย บี อาร์ เอ็น ส่วนว่าพยายามจะมาบอกว่าก็เจ้าหน้าที่ไทยไปกดขี่ข่มเหงอันนั้นเป็นเรื่องภายในเจ้าหน้าที่คนไหนไปรังแกชาวบ้านอย่างผิดกฎหมาย ดำเนินการตามกฎหมาย ไม่เกี่ยวกับเรื่องการแยกดินแดน นะมันต้องต้องหลักให้แม่นตรงนี้ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามาเลเซียเองเนี่ยที่ผ่านมาเราก็มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยก็หวาดระแวงกับท่าทีของผู้นำมาเลเซีย นะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเขา คิดอะไรกับเรื่องปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับคือเราก็ไม่ได้อยากกล่าวหาแต่การพยายามที่จะขยับตัวจากผู้อำนวยความสะดวก นะ จากผู้อำนวยความสะดวกเนี่ยมาเป็นคนกลางเนี่ยอันนี้เป็นการขยับฐานะของตัวเอง นะเป็นการขยับฐานะของตัวเองซึ่งผมคิดว่า ฝั่งเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทยเนี่ยนะครับเขาก็คงไม่ขานรับหรอก นะแต่ที่ไม่แน่ใจก็คือว่าไอ้ฝ่ายการเมืองเราเนี่ย มันจะขานรับหรือเปล่า นะที่จะให้อันวาก็มามีบทบาทมากขึ้นในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มาเลเซียเข้ามามีบทบาทมากขึ้น นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับก็มีคนบอกว่าคุณอันวา ขอบใจมากที่คุณพยายามจะมาช่วยแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ไม่เป็นไร คุณไปแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียก่อน นะ เออไอ้ตรงรัฐอะไรเนี่ยที่เกาะบอร์เนียวเนี่ยนะรัฐซาบาเนี่ยใช่ไหมเออไอ้ทะเลสุลาเวสีที่มีปัญหาเรื่องเขตแดนกันเนี่ย นะคุณไปแก้ปัญหากันเองก่อนไม่ต้องมายุ่งเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าคุณจะช่วยนะ เออคุณก็อย่าให้ไอ้พวกที่มันหนีคดีไปไปอยู่ในบ้านคุณเท่านั้นแหละจับส่งมา ส่วนหนึ่งที่มันแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้นคือวางระเบิดเสร็จปุ๊บข้ามพรมแดนไปรัฐบาลเจ้าหน้าที่ไทยก็ทำอะไรไม่ได้ เห็นไหมฮะ เออถ้าคุณ ไม่ให้ที่พักพิงหรือรู้ข่าวสารว่าเออไอคนนี้ที่วางระเบิดโรงเรียนวางระเบิดตลาดแล้วหนีไปอยู่รัฐนู้นรัฐนี้ของคุณแล้วเอาตำรวจมาเลเซียจับกุมมาส่งทางการไทยแบบนี้จะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารัก นะเออไม่ต้องมาเป็นคนกลาง เราไม่ต้องการคนกลางครับเราเป็นปัญหาภายในที่เราจัดการกันเอง นะครับอืม